ก็มีหยังพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บขวดเก็บแก้วไปขายเนาะ ตามมันไหล นี่ครับ <coughs> หยุดหลายมื้อ ก็ถือโอกาสเคลียร์ทำความสะอาดนะครับ พอได้ค่าหมูกระทะมื้อแลง นี่ครับ เราก็มาถึงร้านรับซื้อของเก่าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้สักกี่บาท มันก็ถือเป็นการทำความสะอาดห้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในช่วงหยุดยาวเข้าพรรษาไม่ได้ไปไหน ตังค์ไม่ออกไม่ได้กลับบ้านนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ค่าหมูกระทะตอนเย็นไหม จะได้กี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับทุกคน นี่ครับ สรุปแล้ว ไม่พอค่าหมูกระทะ ต้องเพิ่มใส่อีก ว่าได้แค่ 160 บาทเอง เดียว ไม่พอครับ เย็นใครจะกินมากินด้วยนะครับ มาเลยครับ